วันนี้เราเปลี่ยนรถไม่ใช่เปลี่ยนโช้ครถไฟฟ้าอีกสักคันนะกับ บี วาย ดี ก็มากับโช้ค Profender Drift นะฮะก็เป็นโช้คที่ทางร้านเราได้เปลี่ยนรถรุ่นนี้ออกไปหลายคันแล้วนะครับก็ใส่แล้วจบครับลูกค้า happy ฮะทุกคันครับ โช้คตัวนี้ปรับความสูงได้ standard ได้โหลดได้ห้ามิลสิบมิลยี่สิบมิลนะฮะปรับค่า K สปริงได้แล้วก็ปรับความหนืดได้แปดระดับด้านหน้าส่วนด้านหลังโช้คมาเป็นกระบอกยาวอย่างนี้เลยนะครับโช้คติดรถปรับไม่ได้นะครับทำไมมันถึงต้องปรับได้เพราะด้านหลังเนี่ยเขาให้มาเป็น spacer รองตัวคอยสปริงซึ่งจะปรับสูงต่ำได้เห็นไหมครับเนี่ยปรับสูงต่ำตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นตัวโช้คเนี่ยก็จะต้องให้ปรับความยาวของโช้คได้ถ้าเราปรับต่ำลงมากี่มิลเราก็ต้องมาปรับตัวโช้คให้สั้นลงด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูการติดตั้งโช้ค Profender กับ BYD SEALION กันนะครับ